พี่น้องจ้ามาเก็บหมากไม้อีกแล้วจ้า มาเก็บหมากไม้อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าโมเมนต์ไผดอกคอยเอง เพีย อืมแซ่บ
ที่ไหนล่ะเที่ยวหรือหวาน
เปรี้ยวกับอายฮักค่ะ
ค่ะ
มาเก็บหมากใหม่กับอายฮักโอ้ใหญ่หน่วยใหญ่อายเอ้ย
เออ
อันนี้หน่วยใหญ่พันใหญ่ เพียอยู่พี่พันใหญ่พี่น้อง แต่ว่ามันออกห่างๆกัน หน่วยห่างๆ
เก็บไหมคือบ่เก็บ
แส แสดงว่ามีคนมาเก็บเนาะก่อนเฮา แม่นบ่
เอาพอเก็บพอเก็บ
อุ้ยจะเป็นงามเด้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
เป็นไง
โอ้ย งามขนาด งามขนาด งามขนาด
หมักดิบหมักซุปนี่
อันนี้มัน อืมงามมันซุปมันหวาน เออ อาทิตย์หน้ามาเอาอีก อาทิตย์หน้าคือยังสิได้หลายอยู่บ่ทันได้มีไผมาเก็บเด้อนี่ เฮ้ยมีคนมาเก็บอยู่ดอกนี่ ต้องมีคนมาเก็บอ้าย
ฮ้อนฮ้อน เอ๊ะบักน้อย
โอ้ มันอยู่สูงเว้ย
นี่เอามันแม่น ซั่วกิน ที่ว่าธรรมดาก็หลายแต่มันเอาบ่ได้มันสูง
ฮะ
มันสูง
อืม ต้องใหม่ไปแม่น เจ้าเอาอันนั้นมาตัดอัน ไม้ไผ่อยู่บ่ เอาไปเกาะ
ไม่ใช่แล้ว
อืมไม้ไผ่ ไม้ไผ่เฮ็ดเป็นไม้เกาะ โอ้ยตายตายตาย อืมแซ่บ หวาน เบิ่งพี่น้องอ้ายคอย
เออ เออ
เอา
น้ำห้ามกับกู เออ เออ
โอ้
เออ
ย
เพื่อส่งนี่ให้คักเยอะนี่ให้เกาะง่ายเด้ส่งอยู่บ้านนี่ก็ดู
อืม นะ
โอ้ตากแดดอยู่พอเลย
เบิ่งน้องแซวตักอันอยู่ลุม ห่อนแห้งห่อนแห้ง อืม เก็บแล้วเข้าปากพี่น้อง หน่วยใหญ่หลาย ต้นนี้หน่วยใหญ่พี่น้อง ต้นนี้หน่วยใหญ่ มันยังแดงอยู่ อาทิตย์หน้ามาเอาอีก อืม สวยงามมาก โอ้ย งามงามงาม จบจบ จบ เสียงสมหวังบ่ สมหวังต้นนี้งามหน่วยใหญ่ ไปไป
โอ้ยน้อยใหญ่
ต้นนี้หน่วยใหญ่แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกคัก อีกจักสี่ห้ามื้อแล้ว
อ๋อคืองามแท้
งามอีหลีหน่วยใหญ่ นี่ค่ะ มากับน้องสาว
เอื่อยเอื่อยเอื่อย
โอ้ เขาอยากเป็นเอื้อยค่ะ มื้อนี้ให้เขาเป็นเอื้อย
เอื่อยอีหลี
เราไปซื้อ อ้า งามงาม มันตรง หน่วยแดง ส้มอยู่หักส้มแซ่บบักหลาคือสิมักอยู่ตัวนี้ แบบมันจูซี่
ใช่คอยจับอันนี้ช่วยเจ้าผุดยืมมือเข้าไป
บอกผู้ใดมันนานสิก็ตา
นิสัย
งามเนาะตัวนี้เนาะ
ต้นนี้งามอีหลี
ไปไปไป
โอ๊ย เจ็บ ห่วย
หลวงพ่อแล้วออกมาจากโบสถ์แล้วก็นั่งสมาธิอยู่ What happened เนาะไปไปไปนอนนะจะมีอันจะเป็นโรคใจ
โอ้โอ้ไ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 อ้
ไปเรียนก็เป็นยังบอกเลยไปไป
งามงามงามจบจบไป
เรียน
ไปซักเนี่ยโอ้ย พี่น้องใบหยังบวกยางไงนี่ คือใบซัก แต่ว่าบ่แม่นต้นซัก ใบบักยางไงพี่น้อง
ไอ้
เหรอ
ขั้นร้อยดีอันขั้นอยู่นี่มันร้อยดีกรีนี่บาทเฮาเท่าใดองศาเซลเซียส
งานสามสิบกว่าไอ้ทั้งสองอยู่แล้วจะเป็นสามสอง
ฮะ เท่าไหร่นะ สามสิบสองเอาบ้านเฮาที่เขาว่าสี่สิบนี่ก็เกือบตายติซะนะ
เออ
เซลเซียสของเขาอยู่ดียังก็อง
ไปไปไทย
ฟาเรนไฮต์ แต่ว่าองศาเซลเซียสบ้านเฮามันส่ำกันเท่าใดว่าซั่นเนาะสิเปรียบเทียบให้เขาเจ้าเบิ่งมันคักมันแน่แท้
มันมีมาคนนะไปอยู่บ่
บ่แม่นดอก
แม่นบ่จักนะ
Do not enter
No มันต้นคือสูงๆ
แดงๆเนาะ
ออกบ่ได้ออกบ่ได้
บ่อัน โอ้ ออกบ่ได้
คอยห้ามออก
อืม
แสดงว่ามันต้องมีอีหยังให้เราเก็บ
อ้อ
เบิ่งคักๆเลย
อืม
อีพ่ออีแม่
เป็นหยัง
หอน
ฮ้อนอีหลี สิได้เก็บ
มันต้องกินได้นะนกกินได้มากอันนี้นะ
หมากใด
นี่มือนะมันสุกอยู่นี่
โอ้ยบ่กินดอกย่านตาย
นกมันกินอยู่ซิเบิ่ง
โอ้นั่นไงนั่นไงแต่ว่ามันยังไม่โต
เออมันโตแล้วมันพันนั่นน่ะนกมันกินอยู่มันว่าตายถ้านกกินได้เฮาก็กินได้
เออเจ้าเขาโตกินก่อนเด้อ
เออบ่เป็นหยัง
คันโตยังยังเขายังสิกิน
บ่นกมันกินได้อยู่
อ่า
มองเขามองเข้ามาตอนนี้เนาะ
บ่เลย
มากับหมูฮักหมูแพงค่ะอันนี้ก็อายฮักอายแพง
เก็บ เก็บมะเขือได้ฉัน
โอ้บะเขือ
โอ้ยคนละหมองอายเอ้ย
กำลังเดียวนี่ละ
อย่าโวย
บวชนี่ละแม่นบ่
บ่แม่นโรงเรียนน่ะน่ะโอ้ยประสาท
โอ้ ยเท่าหนวด
เที่ยงคำบ่ตกฟ้า
ปฏิบัติจำอะไรเลย
เอา
เป็นของปึกเอง
เอาบาปแล้วแหละ
มองตัวนั้นดันไปแล้ว
ปลาหน่อไม้ผู้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าโมเมนต์ยามหน่อไม้ค่ะเอามื้อแล้ว
มือคักอะ
อยู่ไหนคะ โอ้โห อยู่ใส
นี่ดิ
มันคนละพันพี่
พัดหน่อย
อย่า
นี่บ่จะ
บ่มีหน่วย
บ่ตอนนั้นมันหลาย
นี่ดิข้างหน้า
อย่ามาโกหกฉันเลย
ข้างหน้า
อ๋อเขาก็มาเก็บอีกลงไปอีก
อ่ะตรงไปอีก โมเมนต์ซุ่มพุ่นมอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
มันคนละพันอยู่ว่ะ
นี่ดิ
มันก็ตรงไปเลยนี่เด้นี่
นิดหน่อย
โอ้มันอยู่รุม
นิดหน่อยเอาอยู่บ่
เออนี่
โอ้เอาเอามันนั่นมันสุก
นี่แดงแดงสุกงามคือหยังนี่
สุกสุกสุกอันนี้มันสุกกำลังแสบนี่
เออ บ่บ่
หน่วยหน่อยอยู่แต่ว่ามันสุก
พออีก
พี่น้องจ้าเจ้าเบิ้ง ข้างทางนั่นนี่ค่ะจอดรถข้างทาง แต่อยากอายคนยังมาเล่ามือนี่
ลงมาที่ละค่ะพระคุณ
โอ้งาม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 
ห่อนก็ลงมาลงมาตายหรอก
เบิ้งนี่พี่น้อง เห็นอยู่บ่นี่ อันน้อยหน่อยต้นนี้น้อยหน่อยแต่ว่ามันสุกค่ะ
โอ้หลายดีได้
หลายหลาย หน่วยหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันสุกค่ะ
หน้าหนาว
อย่าเห็นมันแห้งแล้วนะเฮีย อย่าเขาไปเลิกหลายเกิบอีบูดกับบ่มา อายคอยเราเก็บพี่น้อง อุ้ยไง
เออ เออน้ำกัด มันห่อนก็พอแล้ว น่าจะนี่มันมันหน่วยหน่อยนะ
ร้อนมาก
โอ้ยพี่น้องไปข้าวเดียวหนึ่งหานาทีหนึ่ง ตาย แผนกตามล่าหาหน่วยบักมอนค่ะบักเล็บแมวพี่น้อง
ตรงไปได้ป่ะนะ
อืม
อ่า
ฮะ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาละซ้าย
มีไหม
จ้าเลี้ยวซ้าย
ตรงไปตรงไปตรงไป
เลี้ยวซ้าย
เรือซ้ายบ้างนี่บ่โอเค
เออแล้วก็ไปเลี้ยวมองเจดีย์เจ้านั่น
โอ้ย ตรงไปก็เลี้ยวซ้ายโอ้ เขามาถามมันตรงไปคือเลี้ยวตอนที่แรกมันตรงไปเลี้ยวซ้ายวะดิ
ตรงไป
เขาก็บอกเราเด้ บอกให้เธอเดี๋ยวว่าจังหน่อย
โอ้ย ตาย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 
ทางที่
เบิ้งใส่เบิ้งยังพี่น้อง
เรือ
อ่าพักยังเคินยังเกาะ บักดอกแค่ค่ะดอกแค่ปลาดอกแค่คอยได้เนี่ย
เนาะ
ย่างเข้าไปเลาะเข้าไปนี่
โอ
ดอก้แค่ค่ะพี่น้อง
ย ดีใจ
อากาศวันนี้
ฮอน
สามสิบสี่สามสิบห้า ฮ้อนหลาย
เมืองไทยกับเมืองไทยกับสามสิบเจ็ดเนาะ
มันเอาเมืองไทยสามสิบเจ็ดอยู่นี่ก็บ่ต่างกันดอกพี่น้อง
ถ้าเมืองไทยสามสิบเจ็ดนี่ก็ร้อยสองร้อยขึ้น
อืม
แต่นี่ยังไม่ถึงร้อยแค่เก้าสิบกว่าๆนี้มันก็ร้อนแล้วไม่ออกอ้าวกัน
ค่ะ ย่ามหนาวกับหนาวเป็นตะตายได้อยู่นี่ น้ำแข็งเต็ม
น้ำหนาวกันหนาวจนหามหด หดเบิด
<laughs> เออ
ได้เงี้ยจนหลีกออกมาพูดไปก็ยังเสียกระปุ่นนี่
เอาแต่ที่เดียวได้อาย หน้าหก
แม่นมันอันเราก็เว้าถูกเนาะ
เงี้ยคล้ายๆกับตัวที่ได้ออกมากับตัวแม่งดีดความมันแข็ง
<laughs>
เขาว่าเขาว่า
แม่นวะ
ไปว่าตามเขาเนี่ย
เออแม่นวะ ยามหนาวก็หนาวเป็นตาตาย
ก่อนสิมาเมืองนอกเขาว่าระวังเด้อท่านรับไปเยี่ยวหน้าหนาวเวลาท่านต้อง เด็ดออกเลยนะเขาว่าเดี๋ยวมันแข็ง
อืมมันแข็งอืม
คารู
เออมันแข็งคารูว่าติ มันก็แม่นความเล่า ยามร้อนก็ร้อนตับแตก อุ้ย ตายตาย
นี่ปลาหนึ่งอยู่ผัก
ฮอดป่าแล้วพี่น้อง
ปลาตั้งนาราอยู่แบบนี้
<laughs> ป่าละเมาะค่ะ ฮอดป่าละเมาะแล้ว
เออ
สิพามาเก็บบักสตรอเบอรี
โอ้ปวด่หัวมมไปเก็บไป
เดี๋ยวนะ
บ่แม่นหรอกค่ะบักมอนเดี๋ยวข่อยไปเก็บเอง แลกกันเอา
ห่อนเนี่ยเดี๋ยวเรา
เอาก็ไปกำมือของเนาะ
เพิ่ง
เอาอันนี้ออกไปบ่ได้เลยนะอัน กะละมังนะฮ้อน
เอาพลาสติกได้ไหม
อันมันสิสุกอืม ไปวางไว้คราวเดียวนึงมันสิสุกบักหมอนมันสุก
ไปที่ อันเจ้าบ่ไปมันบ่ม่วนไป
ป้าป้าป้าสิไปถ่ายรูปให้ไป
มันห่อนมันห่อน
อุ้ยน้ำอ้ายเอ้ยเจ้าจะแม่นจอดคักจอดแน่
มีมันจอดแค่นี้ก็จอดพอแล้วเขาบอกให้มันจอดนี่เนาะมันหมตรงนี้เนาะ
โอเค แล้วแต่แล้วแต่
บ้านได้ไหม
ต้นในบ้าน
ผู้สาวมาเก็บบักหมอนพี่น้องหันหน้ามาแน่
บ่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 
สวัสดีแน่
สวัสดีค่ะ
เก็บบักหมอนพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันหลาย
บักเล็บแมวบักเล็บแมวเมืองนอก
ปักเล็บแมว ปากเล็บแมว โอ้ยสูมีแต่น้ำ
อยู่หัวมุมเลยแห้งต้นใหญ่
อู้ยจักรจันทร์คือตัวใหญ่แท้อยู่มุมนี่ มันห่อนหลายพี่น้อง โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้
มันบ่มายังมาเลยอ่ะ
เนาะ
หลายแล้ว
เนาะ เอาบ่ได้ดอก